สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกระทงให้น้องจริงนะคะ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะ แล้วก็แม่อูตั้งใจจะทำเป็นกระทงแม็คโครให้น้องจริงนะ โดยเอาแม็คโครของน้องจริงนะคะ มาดูเป็นตัวอย่างนะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ข้าวโพดที่เป็นอาหารปลานะคะ มาทำเป็นกระทงแม็คโครนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่อูจะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะ ถ้าแม่อูทำสำเร็จแล้วก็คืนนี้เราจะเอากระทงแม็คโครที่แบบอย่างตรงนี้นะคะ ไปลอยกระทงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะ ก็จะมีแมคโครนะคะ เป็นตัวอย่างแล้วก็มีข้าวโพดนะคะ เป็นอาหารปลาข้าวโพดนะ แล้วก็มีฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ มาทำฐานของตัวแมคโครกันก่อนนะคะ เราก็จะเอาข้าวโพดนะ มาชุบน้ำต่อกันนะคะ เพื่อนๆต้องชุบน้ำให้มันเยอะหน่อยนะคะ มันจะได้ต่อกันนะ เดี๋ยวเรามาทำฐานของแมคโครก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใช้เป็นสีส้มนะ นี่เราก็ได้ฐานของแมคโครแล้วนะคะ อันนี้แม่อูทำเป็นสองชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาขึ้นรูปตัวแมคโครกันนะคะ อันนี้เป็นฐานรองก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำเป็นล้อรถนะ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นหลังคานะคะ แล้วก็จะเป็นที่ตักนะคะ เรากำลังก่อขึ้น เรากำลังก่อชั้นอีกเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะคะ รวมแล้วทั้งหมดข้างในนี้ก็4ชั้นนะคะ เพื่อที่จะเราต้องการจะทำเป็นรถแมคโครแบบคันใหญ่เลยนะคะ น้องจริงเห็นแล้วจะต้องแบบชอบมากๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่นะ ไล่ๆทำทีละชั้นทีละชั้นนะคะ นี้เราก็ขึ้นเป็นรูปล้อรถแล้วก็เป็นส่วนของด้านหลังนะคะ ส่วนท้ายนะ เดี๋ยวเราจะมาเป็นส่วนของคนขับนะ แล้วก็เป็นที่ตักแมคโครนะคะ อันนี้ก็ขึ้นรูปใหญ่พอสมควรแล้วนะ รถแมคโครของน้องจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆทำในส่วนของตรงข้างหน้ากันนะคะ แล้วนะคะ ตอนนี้แม่อุ๊ก็ทำกระทงแม็คโครให้น้องจริงเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะ อันนี้แม่อุ๊จะพยายามทำให้เหมือนแม็คโครตัวอย่างนะ แต่ว่า ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะ แต่ว่าบางอย่างไม่สามารถที่จะ ทำได้เหมือนนะ แล้วก็อันนี้ขอยืมที่ตักแม็คโครน้องจริงมานะ อันนี้ก็ กระทงแม่อูก็จะ สีสัน สดใสนิดนึงนะ เพราะว่าเด็กๆคงจะชอบนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะนำกระทง ข้าวโพดนะที่เราทำให้น้องจริง อันนี้คือแบบว่าแอบทำให้น้องจริง ตอนนี้น้องจริงนอนหลับอยู่นะคะ แล้วก็จะเอาไปลอยกระทงในคืนนี้นะคะ ขอให้คืนนี้วันลอยกระทงนะคะ ขอให้ เพื่อนๆ ทุกครอบครัวนะคะ มีความสุขนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะ แล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวได้ลอยกระทงกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่อุ๊ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนิวาพาเพลินแม่อุ๊กับน้องจริงด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปใหม่ๆ เป็นเกี่ยวกับ คลิปน้องจริงนะคะ ของเล่น หรือไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามแม่อุ๊กับน้องจริงด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปลอยกระทงกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ